นึกแล้วใจหาย สองพระเอกลูกทุ่ง ลาลับแล้วทั้งคู่ ไพรวัลย์ ลูกเพชร และพนมนพพร ต่างได้รับการขนานนามว่าเป็นพระเอกลูกทุ่งทั้งคู่ เพราะเป็นนักร้องลูกทุ่งที่เสียงดี มีเพลงดัง มีหน้าตาหล่อเหลา และได้แสดงหนังด้วยกันทั้งสองคน เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ไพรวัลย์ ลูกเพชร และพนมนพพร ได้ถ่ายภาพร่วมกัน ลงในนิตยสารราชาเสียงทอง ฉบับวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เรื่องน่าเศร้าก็คืออีกเพียง ยี่สิบ ปีถัดมา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ไพรวัลย์ ลูกเพชรก็เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยอาการน้ำท่วมปอดแผลติดเชื้อขณะอายุได้ หกสิบเอ็ด ปี หลังจากไพรวัลย์ ลูกเพชรเสียชีวิตผ่านไป ยี่สิบ ปีกว่าๆ พนมนพพรก็จากไปอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี เมื่อตอนเช้ามืดของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับประวัติความเป็นมาของพระเอกลูกทุ่งทั้งสองท่าน อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เรียบเรียงไว้ดังนี้
ไพรวัลย์ ลูกเพชรมีชื่อจริงว่าสมนึกนิลเขียว เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่บ้านดอนผิงแดด ตำบลบางขุนไทร อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี บิดาชื่อสงวน มารดาชื่อแจ่มนินเขียว อาชีพทำนา มีพี่น้องหกคน เป็นชายสี่ หญิงสองเด็กชายสมนึกนิลเขียว จบชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดดอนผิงแดดพิทยาคมที่อยู่ใกล้บ้าน แต่ไม่ได้เรียนต่อชั้นมัธยม เนื่องจากบ้านอยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัดประมาณ สิบสอง กิโลเมตร หนทางไปกลับก็ลำบาก สมนึกนิลเขียวชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก สมัยเรียนชั้นประถม มีเพื่อนร่วมชั้นอยู่คนหนึ่ง ชื่อเด็กชายประเสริฐแย้มน้อย ซึ่งในเวลาต่อมาก็คือพนมไพรลูกเพชร ประเสริฐแย้มน้อยมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน โดยคุณแม่ของเด็กชายสมนึกเป็นพี่สาวของเด็กชายประเสริฐ เด็กทั้งสองคนออกเดินสายร้องเพลงประกวดตามงานวัดต่างๆไปทั่วจังหวัดเพชรบุรี และทุกครั้งต้องได้ที่หนึ่งและสอง ไม่คนใดก็คนหนึ่ง จนนักร้องประกวดคนอื่นๆขยาดไปตามๆกันต่อมาครอบครัวได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เปลี่ยนจากอาชีพทำนาเป็นทำไร่ โดยคุณพ่อไปซื้อที่ดินไว้ประมาณ ห้าสิบ ไร่ ที่บ้านทุ่งประดู่ ตำบลหินเนิน อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เด็กชายสมนึกก็ไปช่วยคุณพ่อทำไร่อยู่ที่นั่นหลายปี จนฐานะทางครอบครัวดีขึ้น ในระหว่างนั้นก็ไม่ละทิ้งเรื่องการร้องเพลง ยังตระเวนไปร้องเพลงตามงานต่างๆเช่นเดิม และยังมีโอกาสได้ไปฝึกร้องเพลงลิเก เมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี หนุ่มสมนึกนิลเขียว มีความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักร้อง ถึงขั้นอดรนทนไม่ไหว ตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพ โดยอาศัยรถขนถ่านของนายจัวซึ่งเป็นคนรู้จักกัน เมื่อไปถึงกรุงเทพก็ไปหาญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง ชื่อคุณสมจิต ซึ่งรับราชการเป็นทหารเรืออยู่ที่กรมอู่ทหารเรือฝั่งธน คุณสมจิตก็พาไปฝากให้อยู่กับคุณผ่องเมฆสุวรรณ ญาติข้างพ่อของคุณสมจิต และเป็นอาของยอดชายเมฆสุวรรณ หลังจากนั้นไม่นานคุณสมจิตก็พาสมนึกไปสมัครเป็นนักร้องกับวงดนตรีบางกอกชาชาชาของครูสมพงษ์วงรักไทย และชุติมาสุวรรณรัตน์ซึ่งมีสำนักงานอยู่โรงภาพยนตร์เฉลิมบุรี และก็ไม่ผิดหวัง ครูสมพงษ์วงรักไทยพิจารณาแล้ว ซุ้มเสียงหวานไพเราะอย่างนี้ รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาแบบนี้ อนาคตเขาต้องเป็นนักร้องดังแน่นอน จึงรับไว้เป็นนักร้องประจำวง และตั้งชื่อให้ว่ารุ่งเพชรลูกเพชร ในยุคนั้นนักร้องดังๆที่อยู่กับวงบางกอกชาชาชาก็มีอยู่หลายคน เช่นวิเชียรผู้โชติ เสน่ห์โกมารชุน ชลอไตรตรองสอนเป็นต้น แต่หนุ่มสมนึกอยู่กับวงบางกอกชาชาชาไม่นานวงก็ยุบเนื่องจากทั้งครูสมพงษ์วงรักไทยและครูชุติมาสุวรรณรัตน์ต่างก็มีงานภาพยนตร์ล้นมือ แต่ครูสมพงษ์ก็นึกเสียดายอนาคตการเป็นนักร้องของหนุ่มสมนึก จึงไปฝากฝังเขาไว้กับครูสุรพลสมบัติเจริญ ซึ่งเป็นเพื่อนรักกัน โดยครูสมพงษ์ได้เชิญครูสุรพลมาที่โรงภาพยนตร์เฉลิมบุรี เพื่อให้ฟังเสียงสมนึกหน้าเวที เมื่อหนุ่มสมนึกร้องเพลงจบก็ไม่ลืมที่จะร้องบทลิเกให้ฟังด้วย
ช่างเหน็บน้ำกามประชด
เสียงร้องลิเกอันพริ้วหวานของหนุ่มสมนึกประทับใจครูสุรพลเป็นอย่างมาก จึงรับเขาไว้ในวงและให้ความรักใคร่เหมือนเป็นน้องคนหนึ่ง ครูสุรพลให้หนุ่มสมนึกจดเนื้อลิเกบทนั้นมาให้ เมื่อหนุ่มสมนึกจดให้แล้ว ครูสุรพลก็นำไปแต่งเป็นเพลง โดยครูสุรพลแต่งท่อนที่หนึ่งและท่อนที่สองแล้วใช้เพลงลิเกของสมนึกที่จดให้เป็นท่อนแยก และครูก็แต่งปิดท้ายด้วยท่อนที่สี่เพลงก็จบสมบูรณ์ ครูสุรพลตั้งชื่อเพลงนี้ว่าคำเตือนของพี่ แล้วครูสุรพลสมบัติเจริญก็ให้สมนึกนิลเขียวบันทึกเสียงครั้งแรกในชีวิตสองเพลงด้วยกัน เพลงแรกชื่อดาวบ้านนา ซึ่งเป็นผลงานการแต่งของครูพงศักดิ์จันทรุขา เพลงที่สองชื่อเพลงคำเตือนของพี่ ผลงานการแต่งของครูสุรพลสมบัติเจริญ ทั้งสองเพลงออกอากาศพร้อมกัน โดยครูสุรพลตั้งชื่อให้เขาใหม่ว่าไพรวัลย์ลูกเพชร เมื่อสองเพลงนี้ออกอากาศเพลงคำเตือนของพี่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทำให้ไพรวัลย์ลูกเพชรแจ้งเกิดในวงการทันที หลังจากนั้นครูสุรพลก็แต่งเพลงให้เขาร้องอีกหลายเพลง เช่นเพลงเสียงจากไพรวัลย์ แม่ผักบุ้งบ้านดอน ดาวจำลอง นางกลางใจ ระหว่างที่เขาอยู่กับวงครูสุรพลใหม่ๆ ได้เกิดรักใคร่ชอบพอกับเด็กสาวในวงคนหนึ่ง ชื่อวิภารัตน์เปลืองสุวรรณ เมื่อครูสุรพลเห็นว่าทั้งสองรักกันจริง ก็เลยเป็นเจ้าภาพจัดงานแต่งงานให้ อยู่กับครูสุรพลสมบัติเจริญได้ประมาณ สองถึงสาม ปี วิถีชีวิตของเขาก็พลิกผัน ให้ออกจากวงไปอยู่กับวงดนตรี รวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทอง เพื่อนรักของครูสุรพล ไพรวัลย์ลูกเพชรอยู่กับครูสำเนียงม่วงทองเรื่อยมา จนกระทั่งลาออกไปตั้งวงเองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งในยุคที่เขาตั้งวงเองนี้เขาได้เพลงของครูไพบูลย์บุตรขันมาร้องบันทึกเสียงหลายเพลง เช่น มาลัยรักจากพิษณุโลก กลิ่นธูปสุโขทัย นิราศรักนครปฐม มะนาวไม่มีน้ำ ไม่รู้ไม่ชี้ กีฬารัก มนรักลูกทุ่ง เบ้าหลอมดวงใจ ทำให้การตั้งวงในช่วงแรกของเขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ไพรวัลย์ลูกเพชรมีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์หลายเรื่อง เรื่องแรกคือสาวเจ้าสมิง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ของดุยณบางน้อย เรื่องต่อมาคือชาติลำชีของครูรังสีทัศนพยัคฆ์ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เช่นกัน แต่เรื่องที่เขาประสบความสำเร็จและได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือมนรักลูกทุ่งของครูรังสีทัศนพยัคฆ์เมื่อปี สองพั พันห้าร้อยสิบสาม เรื่องต่อมาคือเพลงรักบ้านนาของท่านทิพย์และเรื่องไอ้ขุนเพลงของร้อยตรีเมตตาเต็มชำนาญซึ่งเรื่องนี้เขาแสดงเป็นพระเอกเต็มตัวหลังจากตั้งวงได้ไม่นานเขาก็มีเรื่องระหองระแหงจนต้องแยกทางกันเดินกับวิภารัตน์เปลืองสุวรรณทำให้วงดนตรีของเขาสะดุดไประยะหนึ่งแต่หลังจากเพลงแพแตกออกสู่ท้องตลาดแฟนเพลงก็ให้ความเมตตาต้อนรับเขาอีกครั้งหนึ่งต่อมาเขาร้องเพลงที่เกี่ยวข้องกับวิภารัตน์อีกเพลงชื่อเพลงเมียจ๋าหลังจากนั้นก็กราบลาแฟนเพลงไปบวชที่วัดดอนผิงแดดจังหวัดเพชรบุรี สิบห้า วันเพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่และทำจิตใจให้สงบเพื่อออกมาตั้งหลักชีวิตใหม่หลังจากศึกหาลาเพศแล้วเขาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการแต่งงานกับคู่ชีวิตที่เพียบพร้อมไปด้วยความงามทั้งกายและใจเธอชื่อพันนีลูกเพชรทั้งสองร่วมกันสร้างชีวิตใหม่ช่วยกันประคับประคองวงดนตรีเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวเขาได้เปลี่ยนชื่อใหม่จากไพรวัลย์ลูกเพชรเป็นไพรวัลย์ลูกคเนศโดยหลวงพ่อที่เขาให้ความเคารพเป็นผู้ตั้งให้เขานำวงดนตรีออกรับใช้แฟนเพลงมาจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จึงประกาศยุบวงเพื่อหันไปทำธุรกิจห้องอาหารและเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เขาได้เปิดภัตตาคารคนเห็นที่เขากับพันนีได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาโดยตั้งอยู่แถวแถวแยกพระปิ่นเกล้าก่อนขึ้นสะพานอรุณอมรินทร์มีผู้มีเกียรติทั้งนักร้องและนักแสดงไปร่วมแสดงความยินดีกับเขามากมายภัตตาคารคนเห็นนอกจากขายอาหารแล้วยังเป็นแหล่งบันเทิงที่มีนักร้องหมุนเวียนกันไปสลับขับกล่อมผู้ที่ไปรับประทานอาหารตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทุกวันปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ชีวิตการเป็นนักร้องของเขารุ่งโรจน์ขึ้นมาอีกครั้งเมื่อหมอเอื้ออารีจัดทำเพลงขึ้นมาชุดหนึ่งชื่อชุดไอ้หนุ่มตังเกมอบให้เขาไพรวัลย์ลูกเพชรเป็นผู้ขับร้องและเปลี่ยนนามสกุลจากลูกคเนศมาเป็นลูกเพชรอีกครั้งหนึ่งในชุดนี้มีเพลงทั้งหมด สิบสอง เพลงเช่นหนาวใจชายแดนสำรวยลืมคำเป็นต้นซึ่งเป็นผลงานการประพันธ์ของครูชลธีธารทองทั้งหมดครูประยงชื่นเย็นเป็นผู้เรียบเรียงเสียงประสานและในชุดนี้เพลงไอ้หนุ่มตังเกได้รับความนิยมสูงสุด
ไอ้หนุ่มตังเกร่นเร่หาปลา
เข้าอันดับเพลงเสียงสามยอดและได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติประวัติครั้งที่สองในชีวิตการร้องเพลงของเขาหลังจากนั้นครูชลธีธารทองซึ่งเป็นเพื่อนรักได้แต่งเพลงให้เขาร้องอีกหลายชุดทำให้เขายืนหยัดอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งอย่างองอาจเขาเป็นนักร้องลูกทุ่งที่เกิดมาตั้งแต่ยุคเก่าตอนต้นโด่งดังมาจนถึงยุคเก่าตอนกลางและมาถึงยุคเก่าตอนปลายก็ทำท่าว่าจะไม่โรยราแต่ชีวิตก็คือความไม่แน่นอนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ชีวิตที่กำลังรุ่งโรจน์ของเขากลับต้องประสบกับอนาคตที่ดับวูบลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขณะที่ไพรวัลย์ลูกเพชรนั่งรถเก๋งวอลโว่ไปทำธุระกับพนักงานบขส.หมอชิดทั้งคู่ได้ถูกคนร้ายลอบยิงทำให้พนักงานบขส.เสียชีวิตคาที่ ส่วนเขาบาดเจ็บสาหัส ผู้ประสบเหตุนำส่งโรงพยาบาลชลประทาน แพทย์นำเข้าห้อง ไอ ซี ยู นายแพทย์อภิชาติ สินธุวนิช แพทย์ผู้ดูแลรักษาลงความเห็นว่าเส้นประสาทไขสันหลังขาด เนื่องจากกระสุนเจาะเข้าต้นคอทำให้ร่างกายท่อนล่างพิการ จึงทำให้ไพรวัลย์ลูกเพชรต้องกลายเป็นคนพิการมาตั้งแต่บัดนั้น ซึ่งกว่าที่เขาจะทำใจได้ก็ต้องใช้เวลานานทีเดียวในขณะที่เขาเจ็บป่วยเพื่อนฝูงในวงการก็ไม่ทอดทิ้งต่างแวะเวียนไปให้กำลังใจอยู่เสมอจนทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้นและในที่สุดก็กลับมาร้องเพลงบันทึกเสียงอีกครั้งในชุดผมไม่รู้จากการประพันธ์ของครูชลธีธารทองและหลังจากเก็บตัวมาสามปีเขาตัดสินใจหวนกลับมาร้องเพลงหน้าเวทีอีกครั้งโดยการนั่งรถเข็นและประเดิมงานแรกที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการซึ่งแฟนๆต่างก็ไปให้กำลังใจอย่างอบอุ่นจนทำให้เขามีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งกลับมาเป็นไพรวัลย์ลูกเพชรคนเดิมและร้องเพลงรับใช้พี่น้องแฟนเพลงต่อมาจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เวลาประมาณ ห้าทุ่มกว่าๆโชคร้ายกลับมาเยือนเขาอีกครั้งหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่บนรถเข็นข้างเวทีรอขึ้นร้องเพลงมีแฟนเพลงคนหนึ่งยื่นแก้วเหล้าให้เขาดื่มเขาไม่กล้าขัดใจจึงรับมาจิบไปนิดเดียวตามมารยาทแต่เหตุการณ์เลวร้ายที่เขาคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นเมื่ออยู่ๆเขาก็เกิดอาการหน้ามืดลิ้นชาคุณพันนีภรรยารีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ระบุว่าเส้นโลหิตในสมองแตกทำให้ชีวิตการร้องเพลงของไพรวัลย์ลูกเพชรต้องยุติลงนับตั้งแต่วันนั้นเขาต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านสลับกับเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้งวันที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เขาต้องเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานถึงหกเดือนเนื่องจากแผลกดทับอักเสบจากนั้นจึงค่อยกลับมาพักที่บ้านได้วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นวันที่เขาเข้าโรงพยาบาลเป็นครั้งสุดท้ายโดยไม่มีโอกาสได้กลับมาบ้านอีกครั้งนี้เขาพักรักษาตัวอยู่เพียง ยี่สิบเอ็ด วันพอถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไพรวัลย์ลูกเพชรนักร้องขวัญใจชาวไทยก็เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคปอดบวมที่โรงพยาบาลชลประทานหลังจากที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานมาถึง สิบเจ็ด ปีเต็มๆ
พนมนพพรมีชื่อจริงว่าชาตรีชินวุฒิปัจจุบันเปลี่ยนเป็นชมมงคลชินวุฒิเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่ตำบลหนองตำลึง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เป็นบุตรของนายเจริญ นางจาบ ชินวุฒิ มีพี่น้องทั้งหมด สี่ คนเป็นคนที่ สาม จบการศึกษาชั้นม หก ที่โรงเรียนพัฒนศิลป์จังหวัดชลบุรี ก่อนจะมาเป็นนักร้อง เขาเคยเป็นกองเชียร์รำวงคณะดาราน้อย ร่วมสมัยกับเรียมดาราน้อย บุปผาสายชน บรรจบเจริญพรเป็นต้น ได้ตระเวนไปทำการแสดงทั่วย่านภาคตะวันออก ได้ค่าเหนื่อยคืนละ สิบ บาท ต่อมาได้ไปสมัครอยู่กับลิเกคณะจำลองนาคศิลป์และที่นี่เองที่ทำให้ได้ฝึกฝนเรียนรู้การร้องรำทำเพลง โดยเขาจะเป็นผู้คอยร้องสลับฉากเวลาลิเกแสดง ว่างจากงานลิเกก็ยังไปฝึกชกมวย โดยสังกัดค่ายนตชหรือน้ำตาลชน เขาได้ใช้ชื่อในการชกมวยว่าดวงใจนตชด้านความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักร้องในปี สองพั พันห้าร้อยเจ็ด ได้ไปสมัครประกวดร้องเพลงกับวงดนตรีเทียนชัยสมยาประเสริฐซึ่งมีนักร้องเข้าประกวดหลายร้อยคนเขาใช้เพลงหนาวหรือน้องที่ขับร้องต้นฉบับโดยพนมไพรลูกเพชรเป็นเพลงแก้กับเพลงลมหนาวของอรุณีขวัญบัวที่กำลังโด่งดังในขณะนั้นปรากฏว่าได้รับรางวัลชนะเลิศเทียนชัยสมยาประเสริฐหัวหน้าวงได้รับเขาเป็นนักร้องในวงและสนับสนุนให้ร้องเพลงบันทึกเสียงครั้งแรกในเพลงลมร้อนประพันธ์โดยครูอรุณรุ่งรัตน์ใช้ชื่อในการเป็นนักร้องครั้งนั้นว่าพนาวันลูกเมืองชน
ลมร้อนแทรกซ้อนโบกโบยพัดเป่า ร้ายจริงยิ่งกว่าลมหนาว
แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จกับการเป็นนักร้องวงเทียนชัยอยู่ได้ไม่ถึงปีเทียนชัยก็พักวงเขากลับไปตั้งหลักอยู่ที่บ้านใหม่ในระหว่างนี้ก็ได้บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดหนองตำลึงชลบุรีบ้านเกิดหลังจากลาสิกขามาแล้วก็ใช้ชีวิตไปตามประสาคนหนุ่มอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกับนักร้องคนหนึ่งที่ชื่อดาวมรกตซึ่งต่อมาก็คือสวงสันติตอนนั้นเขาเป็นนักร้องประจำวงดนตรีกระดิ่งทองของศรีไพรใจพระทั้งสองได้เป็นเพื่อนรักกันและสวงสันติก็ได้แต่งเพลงให้กับเขาหนึ่งเพลงก่อนที่จะเข้าไปอยู่วงดนตรีจุฬารัตน์นั่นก็คือเพลงสุขีเถิดที่รักในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยแปด ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งได้แนะนำให้เขาไปสมัครเป็นนักร้องประจำวงดนตรีจุฬารัตน์ของครูมงคลอมาตยกุลเขาจึงเดินทางไปพบครูที่สำนักงานซอยวัดเชิงหวายบางซ่อนไปถึงก็กราบครูและขอฝากตัวเป็นศิษย์ครูมงคลเล่าให้ฟังว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเข้าไปพบแรกๆผมก็ไม่รับไหว้หรอกเพราะนักร้องวงจุฬารัตน์ยังเต็มอยู่แต่เขาก็ยังไม่กลับไม่ละความพยายามเขาเป็นคนพูดจาไพเราะผมเห็นถึงความตั้งใจจึงให้เขาร้องทดสอบเสียงเสียงของเขาไม่เลวผมจึงรับไว้เป็นนักร้องประจำวงตั้งแต่วันนั้นเขาดีใจเป็นลิงโลดแรกๆผมให้ทำหน้าที่แบกหามไปก่อนตามธรรมเนียมของวงแต่เขาทำหน้าที่แบกหามอยู่ได้เพียงเดือนเศษๆก็ได้ออกร้องเพลงหน้าเวทีครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยแปด ที่จังหวัดนครราชสีมาโดยเขาร้องเพลงอนิจจาของโคสิทธิ์นพคุณพอร้องจบแฟนเพลงชาวนครราชสีมาก็ปรบมือต้อนรับเขาอย่างกึกก้องจากนั้นก็ได้ออกร้องเพลงหน้าเวทีเรื่อยมานับว่าเขาเป็นนักร้องที่โชคดีมากเพราะนักร้องคนอื่นๆส่วนมากจะทำหน้าที่แบกกลองไปเป็นปีหรือไม่ก็ครึ่งปีเป็นอย่างน้อยกว่าหัวหน้าวงจะให้โอกาสถัดจากนั้นอีกสามเดือนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยแปด ครูมงคลก็มอบรางวัลชิ้นใหญ่ให้โดยให้เขาร้องบันทึกเสียงครั้งแรกในเพลงสุขีเถิดที่รักซึ่งเป็นเพลงที่สวงสันติเพื่อนรักได้แต่งให้เขาติดตัวไว้และครูมงคลได้ตั้งชื่อนักร้องให้เขาใหม่ว่าพนมนพพรทำให้ชื่อเสียงของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงซึ่งนับว่าเขาเป็นนักร้องที่โชคดีกว่านักร้องอื่นๆอีกมากมายชั่วเพียงไม่ถึงครึ่งปีก็ประสบความสำเร็จในการเป็นนักร้องอาชีพต่อมาอีกไม่นานก็ได้บันทึกเสียงเพลงที่สองคือเพลงพิมพ์จ๋าพิมพ์ผลงานของครูไพบูลย์บุตรขันแต่เขามาประสบความสำเร็จสูงสุดเมื่อได้ร้องเพลงบันทึกเสียงในเพลงที่สามและเพลงที่สี่คือเพลงลาสาวแม่กลองผลงานของครูเกษมสุวรรณเมนะและเพลงอัดอั้นตันใจของครูวิเชียรคำเจริญโดยเฉพาะเพลงลาสาวแม่กลองทำให้ชื่อเสียงของพนมนพพรดังสุดๆจนกลายเป็นนักร้องอมตะมาจนถึงทุกวันนี้
สิ้นแสงดา ดูว่าวเราร้อง
หลังจากนั้นพนมนพพรก็ได้ร้องเพลงดังๆไว้อีกมากมายในช่วงที่อยู่กับวงจุฬารัตน์เช่นเพลงสาวเมืองจันทร์คนขี้อายดอกฟ้าค่าน้ำนมทะเลร่ำไห้ตารางดวงใจขวัญใจคนจนหนุนขอนต่างแขนฮักเจ้าบอกคลายสาวสวยเรนูหนุ่มธนบุรีฮักสาวขอนแก่นเป็นต้น
ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคน
พนมนพพรเป็นนักร้องหุ่นพระเอกคนหนึ่งของวงการลูกทุ่งไทยในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ชินกรไกรลาศซึ่งเข้าวงการภาพยนตร์มาก่อนแล้วจึงได้ชักนำให้เขาเข้าสู่วงการภาพยนตร์ตามไปด้วยแรกๆก็เป็นตัวประกอบสั้นๆเช่นวิ่งผ่านฉากต่อมาก็เริ่มได้บทมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อผู้สร้างเห็นว่าเขามีความสามารถก็มอบบทบาทให้แสดงภาพยนตร์อย่างเต็มตัวซึ่งมีหลายเรื่องด้วยกันเช่น หนึ่ง เรื่องเสน่ห์ลูกทุ่งของบุษยรัตน์ภาพยนตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นเรื่องแรกที่ได้แสดงเรื่องเพลงรักแม่น้ำแควของสุริยเทพและละโวภาพยนตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เรื่องแม่สีไพรสร้างโดยวิจิตรคุณาวุฒิปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้รับบทเป็นตัวเด่นตลอดเรื่องนับเป็นเรื่องแรกที่ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตการแสดงภาพยนตร์มนรักชาวไร่ของประทีปโกมลพิษซึ่งเรื่องนี้เขาเป็นตัวเด่นทั้งเรื่องและเรื่องอื่นๆอีกมากมายจนเขาได้รับฉายาว่าพระเอกลูกทุ่งในช่วงแสดงภาพยนตร์เขาได้เก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งเมื่อแสดงภาพยนตร์จนเชี่ยวชาญแล้วก็ลองหันมาสร้างและกำกับดูบ้างเขาได้สร้างภาพยนตร์ไว้หลายเรื่องมีประสบความสำเร็จบ้างขาดทุนบ้างเช่นคมนักเลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นภาพยนตร์แนวบู๊มีสมบัติเมธานีและอรัญญานามวงศ์นำแสดงเป็นเรื่องแรกที่สร้างแต่ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องจับกังราษฎรเต็มขั้นเรื่องนี้เขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากจนได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้กำกับเงินล้านและจากภาพยนตร์เรื่องนี้พนมนพพรก็ได้สร้างพระเอกหน้าใหม่ที่ได้ชื่อว่าสรพงษ์สองขึ้นประดับวงการภาพยนตร์อีกด้วยนั่นก็คือสุริโยมโนรมพนมนพพรถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกที่ประสบความสำเร็จในการอำนวยการสร้างและกำกับภาพยนตร์ไทยนอกนั้นก็มีอีกหลายเรื่องเช่นอุ้ยเขินหมามุ้ยบุญยังจับกังกำลังสองและอีกนับสิบเรื่องหลังประสบความสำเร็จในแวดวงภาพยนตร์พนมนพพรก็หันมาจับธุรกิจโทรทัศน์และสร้างค่ายเพลงเป็นของตัวเองเพื่อส่งเสริมให้ศิลปินนักร้องรุ่นใหม่ได้มีพื้นที่แสดงความสามารถในการร้องเพลงโดยจัดตั้งบริษัทนพพรโปรโมชั่นและนพพรซิลเวอร์โกลด์ขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีนักร้องร่วมสังกัดมากมายในส่วนด้านละครโทรทัศน์ก็ได้ผลิตละครออกอากาศทางช่องเจ็ดสีหลายเรื่องแต่ที่เรารู้จักดีและแฟนละครติดกันงอมแงมก็คือเรื่องแม่สีไพรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่มีเอกรังสีโรจน์เป็นพระเอกและมีนักร้องจากค่ายเพลงตัวเองร่วมแสดงหลายคนกับทั้งยังเคยดำรงตำแหน่งนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยคนที่สามอีกด้วยก่อนที่จะมาล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองจากการตรากตรำงานละครเรื่องแม่สีไพรแบบหามรุ่งหามค่ำการล้มป่วยครั้งนั้นทำให้พนมนพพรร่างกายเป็นอัมพฤกษ์เดินเหินไม่สะดวกต้องพักรักษาตัวยาวนานจนต้องสละตำแหน่งนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งให้กับนายกนกบริพันธ์ชัยภูมิบริหารต่อมาจนถึงปัจจุบันวันนี้พนมนพพรพระเอกลูกทุ่งที่แฟนเพลงภาคภูมิใจได้จากวงการไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับทิ้งไว้แต่เพียงชื่อเสียงและผลงานให้พวกเราได้ฝังใจจดจำและคิดถึงเขาตลอดไป อย่างไม่มีวันลืม พนมนพพรได้เสียชีวิตจากพวกเราไปเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากผ่าตัดสมองแล้วไม่รู้สึกตัวมาประมาณ เก้า เดือน ปิดตำนานลาสาวแม่กลอง ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุง และขอบคุณภาพจาก เฟซบุ๊ก คุณอนุกูลคนเดิม ขอบคุณมากครับ